OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลังโรดรีนะของแมนซิตี้ตัวล่าสุดจะเป็นเวอร์ชันที่อยู่ในเพจปิกนะครับผมอันชอแมนกลางรับ โอเค เป็นสไตล์ที่ เป็นสไตล์ที่ปกติอะนะนะครับผม โอเค เก้าเจ็ด นะฮะ เอาเป็นราฟินยาเฉยเลย โรดรีนะครับผม โรดรีโอเค ตั้งต้นก่อน ตั้งต้นก่อน อันชอแมนกลางรับ โรดรีมันกลางรับทุกตัวอยู่แล้วนะตัวฟีเจอร์สีทองเหรอ ฟีเจอร์สีทองเหรอ อุ้ยร้อยสองเลยเหรอ บ้าไปแล้ว โอ้ โอ้ ร้อยหนึ่งกับร้อยสองนะฮะร้อยหนึ่งกับร้อยสองดูเกมรับก่อน ดูเกมรับเป็นหลักก่อน ถ้าดูเกมรับทั้งหมดเนี่ย สูสีอยู่นะ สูสีนะแต่ถ้าโดยรวมแล้วเนี่ย ตัวร้อยหนึ่งจะดูดีกว่าตรงที่ว่ามี aggression ที่บวกบวกเยอะ ความดุดันอะนะ บวกเยอะแล้วก็พลังการยิงได้ stamina ได้ลูกโหม่ง ส่วนตัวร้อยสองเนี่ย จะได้ เอ่อ โอ้โห จะได้จ่ายบอล อือหือ ได้แข็งแกร่งเหรอ อือหือเอาจริงใจผมไปอยู่ร้อยหนึ่งว่ะ ใจผมไปอยู่ร้อยหนึ่งว่ะ นะ แต่มันได้จ่ายบอลร้อยสองมันได้จ่ายบอลนะ ตัวล่าสุดเนี่ยได้เกมรับ ถ้าเฉลี่ยแล้วนะ เฉลี่ยแล้วดูดีกว่า พลังงานยิงดีกว่า นะฮะ อืม ครองบอลก็ถ้าโดยรวมก็สูสีนะ แต่แล้วบอกกับตัวตัวร้อยหนึ่งดีกว่า สูสีนะ สูสีแต่ใจผมเนี่ยไปอยู่ร้อยหนึ่งว่ะ ใจผมไปอยู่ร้อยหนึ่งว่ะ แต่ก็ยังว่าแหละโรดรี่อ่ะมันความคล่องตัวนะมันมันก็ไม่ได้เยอะนะครับผม ถ้าเทียบกับตัวพวกดีแคลนไรท์ดีแคลนไรท์อาจจะความคล่องตัวจะดีกว่านะฮะ แต่เวอร์ชันนี้ได้ระบบกับตัวก็ถือว่าโอเคนะ นะ อืม สูสีแหละนะครับผม ตัวเก้าหก ฟีเจอร์เขียว หนึ่งร้อยเหรอ หนึ่งร้อยเหรอ โอ้โห แต่เกมรับสู้ร้อยหนึ่งไม่ได้ เกมรับ speed พลังการยิงนะ แต่มันได้ มัน มัน มันได้จ่ายบอล มันได้จ่ายบอล ต้องยอมว่าตัวฟีเจอร์เขียวจะได้ จะได้จ่ายบอล ความหลากหลายเยอะกว่านะครับผม ได้จ่ายบอล ได้ครองบอลนะฮะ แต่ใจผมยังอยู่ร้อยหนึ่งว่ะ ใจยังอยู่ร้อยหนึ่ง นะ feature เก้าแปดเหรอโอ้เก้าแปดชัดเจนเลยครับผมครองบอลดีกว่าร้อยหนึ่งเยอะ นะครองบอลดีกว่าจ่ายบอลสูสีแต่เกมรับ เกมรับถือว่าร้อยหนึ่งทำได้ดีกว่า นะฮะโอเค โอเค เก้าเก้า ฟีเจอร์เขียวคล้ายๆกันหมดก็คือเกมรับอาจจะไม่ได้เน้นมากเน้นความหลากหลายนะครับผมแต่เกมรับตัวร้อยหนึ่งแม่งโคตรดีเลย ดีมากอ่ะ เก้าเจ็ด สเปน สเปนหนึ่งร้อยหนึ่งเหมือนกันโอเค ครองบอล โดยรวมแล้วสามอย่างสูสี จ่ายบอล ก็เป็นตัว ตัวเก่าดีกว่าต้องเปิดบอลนี่แหละนะแต่เกมรับ ก็สูสีนะ ก็สูสีนะ นะครับผมเกมรับตัวร้อยตัวล่าสุดดีกว่าหนึ่ง tackling ตัว ตัวเก่าดีกว่าห้าเลยนะ นะ aggression ตัวล่าสุดพลังงานยิงตัวล่าสุด โอ้โหสูสีสองเวอร์ชันนี้สูสี สองเวอร์ชันนี้สูสี นะครับผมสูสีเลย โอ้โห สูสี แต่ถ้าเอาจริงนะผมว่าตัวตัวเก่าดูดีกว่านิดนึงเอาจริงๆมันสูสีมากสองเวอร์ชันนี้สูสีเลยครับผมโอเค โอ้โห Showtime Showtime น่าจะดีกว่าอยู่แล้วเอาจริงไม่ต้องสืบ Showtime มันดีกว่าทุกเวอร์ชันอยู่แล้ว เอาเฉพาะ feature ก่อนนี่แหละร้อยหนึ่งเหมือนกัน ร้อยหนึ่งเกมรับโอ้โหนี่ก็สูสี นะครับผมสูสีสูสี สูสีอะเอาจริง ถ้าไม่ต่างถ้าร้อยหนึ่งไม่ต่างแต่ร้อยสองตัวตัว feature สีทองอะมันอันนั้นมัน stat มัน มันไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะ เก้าห้าเก้าห้าเก้าเจ็ดเวอร์ชันนี้ เก้าเจ็ด หนึ่งร้อยกับร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยกับร้อยหนึ่งโอ้โห โอ้โหตัวหนึ่งร้อยไม่ก็น่าเล่นเกมรับดี stamina ดีแข็งแกร่งได้โอ้โหมันได้หลักๆเลยว่ะ ได้เน้นๆเลยว่ะ นะฮะ อือ ใจผมเริ่มเปลี่ยนแล้วว่ะ นะ หลักๆแข็งแกร่ง stamina engagement tackling นะครับผมตัวล่าสุดได้ และบอกกับตัวได้สองสั้น และเกมรับได้พลังการยิง โอ้โหสูสี นะครับผมตัวหนึ่งร้อยสูสีกับร้อยหนึ่งนี่คือก็คือ หายากนะ ตัวหนึ่งร้อยนี่คือร้อยแบบปลายๆอ่ะถ้ามี stat ตัวไหนขึ้นอีกสักหนึ่งอ่ะ ผมว่าขึ้นร้อยหนึ่งได้ นะครับผมสำหรับตัวตัวร้อยอ่ะคือมันปลายปลาย stat มันสูสีกันมากเลยว่ะนะครับผม เอาง่ายๆตัวที่อยู่ใน Epic อ่ะ แม่งโคตร โคตรดีอ่ะง่ายๆ นะตัวอื่นก็เก้าหก ถ้าเป็นเก้าห้ามันสู้เก้าเจ็ดไม่ได้อยู่แล้วในเริ่มต้นอ่ะนะ นะหนึ่งร้อยตัวฟรีเหรอ ตัวฟรี ตัวฟรีโอ้โหตัวฟรีไม่ไหวถ้าเทียบกับตัวที่ใช้ทองเปิดอยู่ใน Epic ตัวฟรีไม่ไหวนะ นะครับผม อืมแต่ตัวร้อยสองเวอร์ชันนี้เนี่ย รู้สึกว่า stat มันจะไปทางพวกเกมรุก เกมรุก ครองบอล จ่ายบอล จบสกอร์อะไรเงี้ย ซึ่งจบสกอร์มันก็ไม่ได้จำเป็นมากนะ นะ มันเป็นตำแหน่งที่มันไม่ได้ยิงได้ตลอดอยู่แล้ว นานๆจะยิงได้ทีนะ จบสกอร์อย่างเงี้ย ที่มันได้อะนะ อืม อืม แต่ถ้าดูจริงๆ ผมว่าตัวร้อยหนึ่งดูดีกว่านะ ถ้าดูจากเกมรับจริงๆอะนะ นะ ที่ไม่ใช่กับความหลากหลายไปจบสกอร์ไปหาช่องอะไรเงี้ยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเทียบค่าพลังโรดรีนะครับผม นะ ก็อยู่ที่คนชอบแหละนะ ตัวล่าสุดก็ถือว่าดีมีทีเด็ดนะ เรื่องเกมรับที่ค่อนข้างจะโอเคมากนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย Let's